สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Rmos15 อีกแล้วนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมคิดว่าเรื่องนี้มันก็น่าสนใจที่จะเอามาคุยกันนะก็จะเป็นเรื่อง ท่อแต่งกับท่อเดิมอันไหนมันดีกว่ากันนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาไขข้อสงสัยกันนะว่าเรื่องนี้เป็นยังไงกันแน่นะครับเห็นในกลุ่มก็มีคนสงสัยกันนะครับว่าท่อแต่งกับท่อเดิมนี่มันจะดี เท่ากันไหมอะไรเงี้ยบางคนก็ว่าท่อเดิมดีสุดบางคนก็บอกว่าท่อแต่งดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะมาตอบในมุมของผมเลยแล้วกันสำหรับคนที่ได้ทดลองใช้จริงๆเลยนะผมได้ทดลองใช้ท่อเดิมมา1เดือนนะครับแล้วก็ท่อแต่งมา1เดือนเหมือนกันนะโอเคแล้วมันต่างกันยังไงใช่ไหมมันต่างกันยังไงก็ เห็นหลายๆคนนะครับที่เขาคุยกันนะฮะท่อเดิม top speed เท่าไหร่ท่อแต่ง top speed เท่าไหร่ก็ผมก็เอามาจากในกลุ่มอีกทีนะคัดกรองแล้วก็มาประมาณดูความน่าจะเป็นไปได้นะครับสำหรับท่อเดิมนะครับท่อเดิมจะมี top speed อยู่ประมาณนะครับแค่ประมาณนะบางทีมันอาจจะคลาดเคลื่อนหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับหรือน้อยกว่าแต่เอาเป็นว่าประมาณแล้วกันนะครับจะอยู่ที่140ถึง145กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนั่นคือท่อเดิมนะและ top speed สำหรับท่อแต่งนะครับ top speed จะอยู่ที่149ถึง152กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่า ทำไมท่อแต่งมันแรงกว่าผมตอบแบบเข้าใจง่ายเลยแล้วกันนะครับเอาแบบตรงๆเลยที่แบบที่ทุกคนน่าจะเข้าใจเลยนะไม่ต้องมีทฤษฎีหรืออะไรมาให้มันซับซ้อนเลยนะครับแบบว่าไอเสียระบายอย่างนู้นอย่างนี้เราจะตัดเลยนะคือที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพราะว่าที่รู้สึกว่ามันดีกว่าเพราะว่าท่อเดิมของ R15 เนี่ยคือผมต้องบอกก่อนนะตอนผมเปลี่ยนท่อผมไม่ได้ไปเปลี่ยนที่ร้านนะครับ ผมเปลี่ยนเองที่บ้านนะเปลี่ยนเองที่บ้านและที่ผมรู้สึกได้เลยว่า มันมีผลต่างกันก็คือท่อเดิมของ R15 โคตรหนัก หนักมากนะครับหนักแบบหนักมาก โอเคเดี๋ยว รถเบนซ์ <laughs> อย่าไปเจิมตูดเบนซ์นะลูก คือท่อเดิม R15 มันหนักมากครับคือผมไม่ได้เอาไปชั่งดูนะแต่ว่า จากที่ยกแล้วมือเดียวยกรู้สึกแขนเดียวยกยากครับก็ถ้าจะประมาณอย่างนี้ก็ 3-4 โลว่าไม่รู้มันประมาณไหนผมก็ไม่ได้เอาไปชั่งดูแต่เอาเป็นว่ามันหนักมากนะครับท่อเดิม R15 แล้วเทียบกับท่อแต่ง เบาๆนะครับ <laughs> ท่อแต่งมันเบามาก ท่อแต่งมันเบามาก ก็เลยผมก็เลยเชื่อว่าตรงนี้มันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ท่อเดิม R15 แพ้ท่อแต่งนะครับ ก็คือที่น้ำหนักครับแบบพูดกันในแบบรถเดิมๆนะไม่ได้ทดสเตอร์ไม่ได้ไปทำอะไรนะครับจะเป็นเรื่องน้ำหนักมากกว่าก็คิดดูดิท่อแต่งผมคิดว่าน้ำหนักมันน่าจะ น่าจะแบบ กิโลกว่าๆมากสุดก็คง2 กิโลอะไรเงี้ยรวมปลายรวมอะไรแล้ว แล้วท่อเดิมมัน 2-3 กิโลมันหนักมากครับ คือตอนที่ผมซื้อท่อมาส่งที่บ้านนี่ผมรู้เลยนะว่าท่อเดิมกับท่อแต่งต่างกันมากด้วยที่น้ำหนักนะคือแบบว่าพอมองดู พอลองสัมผัสดูยกดูอ่ะโอ้โหรู้เลยว่ามัน ต่างกันเยอะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณถอดท่อเดิมออกไปแล้วใส่ท่อแต่งอ่ะน้ำหนักรถคุณมันหายไปเยอะมากนะครับหรือเมื่อน้ำหนักรถมันหายไปรถมันก็วิ่งได้เร็วขึ้นครับมันจะเป็นประมาณนั้นนะถ้าน้ำหนักรถมันหายไปมันก็จะวิ่งได้เร็วขึ้นไง แล้วที่คนบอกว่า ท่อแต่งมันอาจจะหดมันอาจจะอะไรพวกนี้คือไม่รู้ดิผมไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นแต่ข้อดีก็คือเรื่องน้ำหนักที่เบานะครับแค่เหมือนกับเหล็กทั้งเส้นมาใส่ท่อเราเฉยๆนะครับไม่มีพวกหม้อพักไม่มีอะไรพวกนั้นนะ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับก็ยังวิ่งปกตินะอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะบอกแบบข้อแตกต่างระหว่าง ท่อเดิมกับท่อแต่งเนี่ยมันต่างกันยังไงทำไมถึง คนถึงสงสัยกันว่าท่อแต่งดีกว่าไหมหรือว่าท่อเดิมดีกว่านะครับก็มาพูดคุยในมุมของผมแล้วกันนะครับเพราะว่า จากผู้ที่ผมได้ทดลองใช้งานจริง ก็เลยรู้สึกว่าทำไมท่อแต่งมัน ใส่แล้วมันวิ่งกว่าท่อเดิมนะเพราะว่าเรื่องน้ำหนักเลยนะ เรื่องหลักๆเลยนะครับคือเรื่องน้ำหนักนะครับ เฮ้ยโอ้ perfect timing โคตรล่มเลยตรงนี้ แจ่มเลย ใช้ได้เลย มันก็ไม่มีอะไรนะจริงแล้ว ท่อเดิมท่อแต่งบอกว่ามันก็วิ่งไม่ต่างกันหรอกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำอะไรก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งก็สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่นะครับ <sighs> สวัสดีครับ